ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าจะมีใครนะคะเข้าถึง Account หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยเขาปลอดภัยแล้วก็ไม่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีเพิ่มฟอลไอจี ค่ะ โดยขั้นตอนในการทำนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ ไอ จี ค่ะในการทำ และที่สำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยถูกกฎ ไอ จี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำไปแล้วเนี่ยยอดขึ้นจริงแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อนๆนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าจะมีใครนะคะเข้าถึง Account หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยเขาปลอดภัยแล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ เอาละค่ะหากเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ แอท follow bz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราสนใจบริการปั๊ม for ไอ จี ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินเขาก็จะส่งบริการต่างๆมาให้เราดูนะคะ นี่ก็คือบริการปั๊ม for ไอ จี ค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ฟอ นะคะ แล้วก็สูงสุด สองหมื่น ฟอ ค่ะ วันนี้เราจะทดลองเป็น หนึ่งพัน ฟอ แถม หนึ่งร้อย ฟอ ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แอดมินเขาก็จะส่งวิธีการชำระเงินมาให้เราค่ะ โดยจะส่งเป็น คิว อาร์ code มาให้เรานะคะ เราก็นำ คิว อาร์ code นี้เนี่ยไปโอนเงินได้เลยค่ะ หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราก็ส่งสลิปไปให้แอดมินได้เลยค่ะแอดมินนะคะเขาก็จะขอลิงก์ ไอ จี ของเราค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการนำลิงก์ ไอ จี เนี่ยทำยังไง ให้เรานะคะเข้าไปที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะ แล้วกดตรงคำว่าแชร์โปรไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงคัดลอกลิงก์ที่วงกลมสีแดงๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาส่งให้แอดมินนะคะ เพียงแค่นี้เนี่ยแอดมินเขาก็จะเริ่มทยอยทำให้เราแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเรามารอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะ หลังจากผ่านไปไม่นานนะคะ ให้เราเนี่ย refresh หน้าจอค่ะ แล้วก็เข้าไปเช็คที่ ไอ จี ตัวเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจนใกล้จะครบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มครบแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊ม ฟอล ไอ จี จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอด ฟอล ไอ จี นะคะก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้เขาทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอดไซน์ follow bz รายละเอียดนะคะ เราขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าร้านนี้เขามีแอดมินคอย standby ตอบตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ